นี่นะคะเชียงใหม่กรุงเทพรถด่วนนะคะ ดูนะคะ อยู่ชั้นสองชั้นสองนอนแอร์ค่ะ ขบวน รถด่วนนะคะเชียงใหม่กรุงเทพ ดูบรรยากาศข้างทางสิ เห็นปะฝอเยอะนะ นะ นะ มันเป็นแอร์นะ แล้วปูเตียงก็เดี๋ยวข้างพอตอนคืนเนี่ยสักพักนึงเขาก็ ปูเตียงข้างล่าง ข้างล่างแล้วก็ชั้นบน ปะ ดูบรรยากาศข้างอันนี้รู้สึกว่าอยู่ยังไม่ถึงสถานีรถไฟลำปางเลยนะอยู่เขตลำปางแล้วแหละ เห็นไหม เห็นปะ เสื้อแบบนี้มีสองตัวนะมีแบบรัดรูป มีแบบรัดรูปแล้วก็มีแบบว่า ใหญ่ๆนี่ใส่อันใหญ่รัดรูปไม่ได้เอามา นะ อันนี้ที่ไหนวะลำปางอยู่เขตลำปางแล้วแหละ เห็นปะ มา มา นักท่องเที่ยวเยอะนะ อันนี้ไม่ได้ ยังนี้ไม่ได้มาไม่ได้นั่งรถด่วนพิเศษมานะรถด่วนพิเศษรู้สึกมันก็จะเป็น900หรือ1,000กว่าบาทหรือเปล่าอ่ะโอ้ ประมาณนั้นนะรถด่วนพิเศษรถขบวนรถที่บอกมันเป็นสีแดงอ่ะ เออ จะขึ้นที่ลำพูนอ่ะประมาณ6 โมงแต่เมื่อกี้ในนี้ขึ้นประมาณ บ่าย 3:48 นาทีขึ้นที่สถานีรถไฟลำพูน แม้มันจะกัดภาคเหนือ นะ นะคะ มาเที่ยวนะนั่งรถไฟก็ดูธรรมชาติเนาะ ถ้าเกิดเรานั่งเครื่องบินเราก็มองไม่เห็นอะไรเราเห็นแต่ท้องฟ้ากับเมฆ อันนี้มีนั่งรถไฟสายเหนือนะ นะ ฝั่งโน้นสิ อันนี้พนักงาน ตู้เสบียงนะเขาจะถามว่าเอาข้าวไหมครับ ขออนุญาต I love you หน่อยเพราะในได้ซื้อข้าวหมูแดงมา น้ำสองขวด น้ำสองขวด ข้าวหมูแดงมา จาก สถานจากลำพูนเมื่อกี้น้องมาส่ง เห็นปะ เห็นไหม บรรยากาศภาคเหนือน่าอยู่เนาะธรรมชาติเนาะ อืม อ่ะ แอร์ก็เย็นอยู่นะแอร์ก็เย็นอยู่ห้องน้ำ เมื่อกี้เข้าห้องน้ำก็โอเคอยู่ เห็นไหม แต่มันใช่ให้ดีเหมือนกับ ตู้รถไฟ ขบวนพิเศษที่เบาะสีแดงอ่ะ มันไม่เหมือนอันนี้มันเก่านิดนึงเออแต่อันนี้มันจะถึงก่อนอันนั้นมันจะถึงทีหลังแต่อันนู้นมันก็แบบว่า มันใหม่หมดอ่ะเอออันนี้คือที่ไหนอ่ะลำปางหรือเปล่า เห็นไหม อืม นี่จะไลฟ์สดนานๆไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวแบตเตอรี่หมดไม่ได้เอา power bank มา ใช่เพราะว่าพรุ่งนี้จะต้อง ขึ้นเครื่องไงพรุ่งนี้จะบินไงแล้วก็เกียจรำคาญเดี๋ยว power bank เดี๋ยวเขาจะถาม มี power bank ไหมคะอะไรอย่างเราก็เลยไม่พกอืม ลำปางหรือเปล่าอ่ะ อุ้ยนี่น้ำแม่น้ำอะไรอ่ะ ปะ นะ อืม เมื่อกี้แล้วก็เมื่อกี้ ลำพูนขึ้นที่ลำพูนแล้วก็ มาอยู่ที่ ขุนอุโมงค์ขุนตาลนะสถานีรถไฟขุนตาล ตลาดอะไรอ่ะตลาดนัดเหรอ อันนี้ สิ ลำปางไหมเนี่ย อืม อ๋อลำปางลำปางเออนี่ลำปางถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ อ๋อมีขายของขายอะไรแบบนี้นี่ลำปางอำเภอเมืองลำปางนะ สถานีรถไฟอำเภอเมืองลำปางสถานีรถไฟลำปางนี่มันจะอยู่ในอำเภอเมืองเลยนะ เห็นไหม มา ลำปางเมืองรถม้าค่ะ เมืองรถม้านะคะลำปางนะคะ สถานีรถไฟลำปาง นครลำปางค่ะ นะคะ คนเยอะอยู่นะ นะ นะ เออ ฝั่งนู้นก็จะเป็น ดูนะคะ นครลำปางค่ะ โอเคนะคะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไลฟ์สดใหม่นะ